โอเคครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับโต้ Channel นะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการปั๊มชิปฟรีๆนะครับ สำหรับชิปในเกมนะครับผมเกมนี้มีชื่อว่า Royal Casino นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปั๊มชิปแบบง่ายๆโดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเล่นและก็ไม่จำเป็นต้องไปเติมหรือว่าไม่ต้องไปซื้อชิปอะไรเลยนะครับ เราสามารถปั๊มชิปได้ง่ายๆ แล้วก็สามารถเอาไปแลกเป็นเงินจริงได้นะครับ หนึ่ง เอ็ม นะครับคือ หนึ่งร้อย นะครับ อ่าผมสามารถอ่ารับชิปไปแล้วนะครับ อยู่ที่ สองพันสองร้อยแปดสิบ เอ็ม นะครับ ถ้าคิดเป็นเงินก็ สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนั่นเองนะครับ ก็คือเราสามารถ ทำได้ฟรีนะครับทำยังไงนะครับ ก็ใครที่ดูอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่มีเกมนี้นะครับ ก็ให้ไปดาวน์โหลดเจ้าตัวแอปมาก่อนเลยนะครับ ก็แอปนี้มีชื่อว่าเกม Royal Casino นะครับ เป็นเกมที่ถูกกฎหมายแล้วก็เล่นฟรี แล้วเราสามารถเอาชิปในเกมหรือคะแนนเนี่ยไปแลกเป็นเงินจริงได้นะครับผมก็เมื่อเราดาวน์โหลดมาเสร็จนะครับ ก็ ให้เราล็อกอินนะครับผมเข้ามาได้เลยนะครับผม Facebook หรือว่า ไลน์ ก็ได้นะครับ จากนั้นก็ไปล็อกอินด้วยเบอร์มือถือของเรานะครับ ที่รูปโปรไฟล์ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มาล็อกอินตรงนี้เราไม่สามารถที่จะส่งชิปหรือว่าขายชิปแลกบัตรเติมเงิน TrueMoney Wallet ได้นะครับเกมนี้ก็เป็นการแลก บัตรเติมเงิน TrueMoney Wallet ได้นะครับ เราสามารถมาแลกตรงนี้ได้นะครับ แลกขั้นต่ำห้าสิบ สูงสุด ห้าร้อย นะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราล็อกอินด้วยเบอร์มือถือแล้วนะครับ ผมก็ให้เรามาที่ตรงนี้นะครับ ใครที่มันขึ้นให้ใส่โปรโมทนะครับ อ่าก็ให้เราเนี่ยกดเข้าไปนะครับ มันจะมีที่ให้เรากรอกโค้ดนะครับ ผมก็อ่าให้กรอกโค้ดนี้ไปนะครับ จะได้รับ หนึ่งแสนชิปฟรีๆนะครับ หนึ่งแสนชิปคือ สิบ บาทนะครับ สามารถเอาไปแลกบัตรเติมเงิน True Money Wallet หรือว่าเอาไปเล่นต่อยอดได้นะครับ เล่นได้ หนึ่ง เอ็ม ก็ได้ หนึ่งร้อย นะครับผม ทีนี้นะครับผมหลังจากที่เราใส่โค้ดเสร็จนะครับ เราจะมี เราจะขึ้นคำว่าโปรโมท หรือว่าโปรโมชั่นนะครับผม ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ ทีนี้ให้เราเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับคำว่าโค้ดโปรโมทของฉันนะครับ อ่ะตรงนี้นะครับผมก็จากนั้นเมื่อเราได้เป็น ตัวแทนของเกมแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะ แชร์ไปที่ Facebook หรือว่า ไลน์ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์และส่งให้เพื่อนดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของเรา หรือ เมื่อเพื่อน ดาวน์โหลดแล้วนะครับ เราจะได้ สิบ บาทนะครับ หรือว่า หนึ่งแสนชิป จากนั้นเมื่อเพื่อนของเราเล่นนะครับผม เล่นเ เกมเราก็จะได้จากเพื่อนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้นะครับผม ทุกวันที่เราเล่นเกมและเพื่อนของเราเล่นนะครับ ให้เรามาดูที่ผลกำไรของฉันนะครับ กดเข้ามาเห็นไหมครับ ก็ตรงนี้ผมสามารถรับได้คือ สองพัน เอ่อ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็คือ ยี่สิบเอ็ด ล้านนะครับผมที่เป็นชิปอยู่นะตอนนี้ แล้วก็มีการ์ด อาร์ อยู่ที่ สองพัน นะครับ แล้วก็ตรงนี้อีก สองแสน ชิปนะครับ แล้วก็กดรับทั้งหมดไปเลยนะครับ อ่า ชิปผมรับไปแล้วอยู่ที่ สองพันสองร้อยแปดสิบ เอ็ม นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะกดรับอีกนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อผมกดรับเสร็จนะครับ มันก็จะหายไปแล้วก็จะเข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับ เป็น สามสิบห้า เอ็ม แล้วนะครับ สามสิบห้า เอ็ม เป็นเงินเท่าไหร่ก็คือ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ชิปผมรับไปทั้งหมดอยู่ที่ สองพันสามร้อย บาทนะครับ ก็เท่ากับว่า สองแสนสามหมื่น บาทนั่นเองนะครับผม โอเค ทีนี้เมื่อเรามีชิปแล้วเนี่ย เราต้องการจะขายทำยังไงนะครับ ให้เรามาที่ตารางอันดับเลยนะครับผม มาดูที่ตรงนี้นะครับผม นะครับ ตารางอันดับนะครับ ก็จะมีอันดับสูงๆตรงนี้นะครับ ที่เป็น ไอ ดี ตองทั้งหมดนะครับ อ่า ให้เราเนี่ยทักไลน์ไปหาเขานะครับ มาที่ส่งชิปเลยนะครับผม นะ กดมาที่ส่งชิปแล้วก็มันจะมีรูปไลน์ตรงนี้เห็นไหมครับ ให้เราเนี่ยกดไปที่จิ้มไปที่ไลน์เลยนะครับ อ่า หลักๆที่ผมขายก็ ไอ ดี ตองห้านะครับผม ไอ ดี ตองเนี่ยสามารถขายได้หมดนะครับ ไอ ดี ตองห้าเขาสามารถรับเป็น Wallet ใครที่ไม่มีบัญชีธนาคารนะครับ เขาก็โอน Wallet ให้นะครับ หนึ่ง เอ็ม ก็หนึ่งร้อยนะครับผม โอเค กดไปที่ไลน์เลยนะครับ ผมก็จะขายสัก เอ่อ สามสิบ เอ็ม นะครับ ก็คือ สามพัน บาทนะครับ กดเปิดไลน์เลยนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่ไลน์แล้วนะครับ ก็ อ่า อันนี้จะเป็นยอด เอ่อ สลิปโอนตัวเก่าที่ผมขายชิปไปนะครับ ก็คือผมขายไป ยี่สิบ เอ็ม ก็ สองพัน เขาก็โอนมานะครับ อันนี้คือบิลเก่านะ ก็โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะขายอีก แล้วก็พิมพ์ไปว่าต้องการจะขายชิปนะครับ ผมก็จะพิมพ์เลข ไอ ดี เกม แล้วก็ขาย สามสิบ เอ็ม นะครับผม โอนเข้าบัญชีธนาคารก็คือกสิกรไทยนั่นเองนะครับ แล้วก็ส่งเลขที่บัญชีแล้วก็ชื่อบัญชีของเราไปให้เขา จากนั้นนะครับ รอเขาตอบก่อนแล้วค่อยไปส่งชิปนะครับผม โอเคนะครับ ก็หลังจากที่เขาอ่านแล้วนะครับ เขาก็จะส่งมาบอกว่าสำหรับลูกค้าขายชิปคืนก็ให้ส่ง ไอ ดี ตามด้านล่างนี้นะครับ ผมก็คือ ไอ ดี ตองห้านะครับ ไอ ดี ห้าตัวนะครับ ทีนี้นะครับให้เราไปที่เกมนะครับผมไปที่ตัวเกมเลยเพื่อไปทำการส่งชิปให้กับพ่อค้าคนนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราเข้ามาในเกมแล้วนะ ก็ให้กดไปที่รูปกล่องของขวัญตรงนี้เลยนะครับ ดูให้ดีนะครับผม ไอ ดี ตองห้านะครับผมก็กดเข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้น ไอ ดี ตองห้านะครับ เมื่อเรากดเข้ามานะ จากนั้นเราก็ใส่จำนวนชิปที่เราต้องการจะส่งให้พ่อค้าคนนี้นะครับ เราก็ใส่ไป สามสิบ ล้านชิปนะครับ ก็กดเข้าไปแล้วก็กดตกลงอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะขึ้นประวัติตรงนี้มา ก็คือจะมีค่าธรรมเนียมนะครับผม ค่าธรรมเนียมนะครับ ผมส่ง สามสิบ เอ็ม ก็เสียค่าธรรมเนียมอยู่ที่ หกแส หกหมื่น ชิปนะครับ ทีนี้ให้เรากดตกลงนะครับ เราก็ดูด้วยว่า ไอ ดี ตรงหรือเปล่านะครับ อ่า ไอ ดี นะครับตรงห้านะครับผม กดตกลงไปนะครับ หลังจากที่เราส่งชิปแล้วนะครับ ให้เรามาที่บันทึกการส่งเลยนะครับ ทีนี้ให้เราทำการแคปรูปส่งให้กับ พ่อค้านะครับ ผมที่เขารับซื้อชิปเราเมื่อกี้นะครับ เมื่อเราแคปรูปเสร็จนะครับ ก็ไปที่ ไลน์ เหมือนเดิมนะ กดไปที่ ไลน์ นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับผม คลิปนี้ผมจะไม่ค่อยตัดอะไรเยอะนะครับ เพราะว่าผมจะให้ดูแบบช้าๆเลยนะครับ จากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการส่ง รูปที่เราแคปมาเมื่อกี้เลยนะครับ ส่งให้เขาแบบนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ส่งซิปครั้งแรกนะครับ ที่ยังไม่เข้าใจก็อ่านดูรายละเอียดที่เขาส่งมานะครับ ก็ ส่งซิปเสร็จนะครับ จากนั้นให้ส่งประวัติทุกครั้งเลย ก็คือประวัติที่เราแคปมาเมื่อกี้นะครับ แจ้ง ไอ ดี เกมและแคปหน้าจอบันทึกการส่ง แล้วก็แจ้งเลขที่บัญชีหรือว่าเบอร์ Wallet ทุกครั้งนะครับ โปรดรอคิวนะครับ ก็รอประวัติการส่งนะครับ จะได้ รวดเร็ว ต่อในการทำงานของแอดมินนั่นเองนะครับ ก็ลองอ่านดูนะครับ ใครที่ โอนครั้งแรกยังไม่เป็นนะครับ ก็ลองมาอ่านดูก่อนนะครับ โอเคที่นะครับ ตอนนี้เขาอ่านแล้วนะครับ ก็ เมื่อเรา ส่งแบบนี้เสร็จแล้วเขา ส่งแบบนี้มานะครับ สถานะการขายชิปคืนโปรดรอคิวโอนเงินนะครับ ทีนี้เราก็รอเขา โอนเงินมานะครับ ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เขาก็ส่งมาว่า สามพัน บาทนะครับ ทีนี้เราก็ รอเขาโอนเงินอย่างเดียวเลยนะครับ ก็เขาก็ส่งมาว่า สามพัน บาทโอนเลขที่บัญชีนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ จากนั้นเขาก็โอนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อ่านี่เลยนะครับ เขาก็โอนมานะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดูที่ ประวัติตรงนี้นะครับ ก็นี่เลยนะครับ ชื่อนางสาว ก็โอนเงินมาจำนวน สามพัน บาทนะครับ เวลาที่เขาโอนก็คือ สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ กดไปดูที่ แจ้งเตือนแอปธนาคารนะครับ ที่แจ้งเตือนตรงนี้เด้งขึ้นมานะครับ อ่าโอเคนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับผมวันที่ ยี่สิบ นะครับผมก็ปี หกสี่ นะครับ อ่าตอนเวลา อ่า สิบเก้านาฬิกานะครับ ยี่สิบ นาทีเป๊ะเลยนะครับ ก็ โอนเงินมา สามพัน บาทนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับการขายชิปเป็นเงินนะครับ หรือว่าส่งชิปอะไรอย่างนี้นะครับ สามารถแลกเป็นเงินจริงได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะวิธีการขายชิป แล้วก็วิธีการปั๊มชิปนะครับ เดี๋ยวผมจะ อธิบายอีกรอบหนึ่งนะสำหรับวิธีการปั๊มชิปฟรีๆโดยที่เราไม่ต้องเล่นนะครับ ไม่ต้องเติมนะครับว่า ทำยังไงนะครับ จะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ วิธีการปั๊มชิป แบบง่ายๆนะครับ หลังจากทุกคนเนี่ยมีโค้ดโปรโมทเป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับผมกดมาดูตรง โค้ดโปรโมทของฉันนะครับผมก็คืออันล่างนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยนะครับเราสามารถ คัดลอกลิงก์ตัวเนี้ยนะครับ ส่งให้เพื่อนนะครับผมดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ กดคัดลอกนะครับ จากนั้นเนี่ยเรากดแชร์ไปที่เฟซหรือ ไลน์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองแชร์ไปที่ Facebook ก่อนนะครับผมกดแชร์ไปเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยแล้วก็กดแชร์ไปเลยนะครับผม หรือว่าพิมพ์อะไรก็ได้นะครับ ที่อยากให้คนเนี่ยดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของเรานะครับ ผมก็จะเขียนว่าเกม หาเงินนะครับผม เกมหาเงินฟรีโอเค กดโพสต์นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เมื่อเราโพสต์ไปแบบนี้แล้วนะครับผมแล้วมีคนนะครับดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของเรามาเลยเนี่ย เราก็จะได้แล้ว สิบ บาทนะครับ เมื่อเพื่อนของเราเล่น เราก็จะได้อีกนะได้เรื่อยๆนะครับผม อีกวิธีหนึ่งก็คือเมื่อเพื่อนของเราทักมานะครับ แล้วต้องการจะดาวน์โหลดแอปนะครับ อันนี้คือผมสมมุตินะครับว่าเพื่อนของเราเนี่ยต้องการจะดาวน์โหลดแอปนะครับเราก็ กดคัดลอกลิงก์มาแล้วก็เอามาวางแล้วก็ส่งให้เพื่อนแบบนี้เลยนะครับอ่าเราก็ส่งไปแบบนี้นะครับ เมื่อเพื่อนของเรานะแตะไปที่ลิงก์นะครับ ก็จะ ดีดขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ผมจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะ ทีนี้ก็เมื่อเพื่อนของเราดาวน์โหลดปุ๊บนะครับ เราจะได้ค่าแนะนำหรือว่าค่าโปรโมทหนึ่งคนนะครับ แนะนำเพื่อนเยอะยิ่งได้เยอะนะครับ ผมโอเคนะครับก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับวิธีการ โปรโมทหรือว่าวิธีการปั๊มชิปฟรีๆนะ และก็นะครับทุกสัปดาห์นะครับ เราจะได้รางวัลนะครับ เมื่อเราแนะนำเพื่อนห้าสิบคนขึ้นไปนะครับ ก็จะมีแรงตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดแนะนำสองร้อยคนขึ้นไปก็ จะได้รางวัล ห้า ห้า เอ็ม นะครับ ก็คือหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเขาจะตัดยอดนะครับผมอาทิตย์นี้ผมแนะนำไปที่หนึ่งร้อยสิบสามคนอาทิตย์ที่แล้วผมแนะนำไปสองร้อยกว่าคนผมก็ได้ ห้า ห้า เอ็ม นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเนาะ ส่วนตรงนี้เราสามารถกดรับได้ทุกวันนี้ผมก็กดรับอีกนะครับก็ได้นะ เดี๋ยวจะให้ดูประวัติที่ผมได้รับ ห้า เอ็ม นะครับตรงนี้เลยนะครับเห็นไหมผมแนะนำไปสองร้อยสิบคนผมก็ได้รางวัลมาเพิ่มนะครับก็คือ ห้า เอ็ม ครับ เราก็กดรับนะครับแค่นี้เองนะครับวิธีการปั๊มชิปเนาะโอเคครับสำหรับ เกมนี้ก็เป็นเกมที่เล่นฟรีแล้วก็ทำเงินได้จริงนะครับทำเงินมา ได้เยอะด้วยนะครับแล้วก็เป็นเกมที่เล่นมาค่อนข้างที่จะนานนะครับประมาณเกือบสี่ปีแล้วนะครับสำหรับเกมที่เปิดมานะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ใครดูแล้วมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าเลยนะครับ